ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เพจซื้อขายบ้านที่ดินนะจังหวัดสระบุรีนะ วันนี้ก็ พามาชม โครงการนะบ้านราคา ราคา หนึ่งจุดแปดเก้า นะ นี่ก็กำลังสร้างกันอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ ครับใครอยากมีบ้านนะครับ ใครอยากมีบ้านก็พิกัดตรงนี้ โซน อำเภอเสาไห้นะครับ เลยวัดป่าสักมานิดนึงนะครับ ก็กำลังสร้างอยู่เลยนะครับ เป็นบ้านใหม่นะครับเป็นบ้านใหม่ ก็ เข้ามาดูได้นะครับโครงการนี้นะครับ เป็นอิฐมวลเบานะฮะ เดี๋ยวพาไปดู ด้านในฮะสักหลังนะฮะ นี่นะครับ แบบบ้านเป็นสไตล์ ทรงปัญญานะครับ นี่ก็เข้ามาจองได้นะครับ พื้นที่ประมาณ หกสิบตารางวานะ เลย ครับสำหรับคนที่อยากมีบ้านนะครับ ก็ ทักมาที่เบอร์ได้นะครับ อันนี้ก็เปิดจองนะฮะ